สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจอกับยายเทพอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ จะ มา ทำเปลี่ยนซิป ให้ดูนะคะ เป็นซิปที่ ลูกค้าเอามาให้เองเนาะ จากเดิมเป็นซิปยีนนะคะ เป็นซิปข้าง ก็จะแตกต่างจากที่เคยทำมานะคะแต่ลูกค้าซื้อซิปมาให้ด้วย ก็คือ ซิปซ่อนนะคะ มันก็ จะ ยุ่งยากนิดนึงในการทำเนาะ เพราะว่าเป็นการใส่ซิปแบบผิดปกติเนาะค่ะ จากเดิมเป็นซิปยีน ซึ่งเราก็จะ เย็บอีกวิธีหนึ่ง ติด โชว์ฟันซิปเนาะ แต่ซิปซ่อนลักษณะของเขาก็คือซ่อนสมชื่อเนาะค่ะ จะไม่ค่อยเห็นฟันซิป เขาจะเรียบเนียนไปตามตะเข็บเนาะ ซิปซ่อน คำว่าซิปซ่อน อันนี้คือลูกค้าซื้อมาให้นะคะ ลูกค้าเลือกมาเอง สีก็อาจจะ เพี้ยนไปนิดนึงเนาะ เขียวเหมือนกันแต่ว่า อ่อนแก่ ก็ทำไปตามนี้เนาะ เพราะว่าลูกค้าเขาเอามา ถ้าหากเรา หาให้เองก็ คงไม่เอาซิปซ่อนค่ะ ก็จะหาให้ตามเดิมของเดิมที่เขาเอามาเนาะ ทีนี้ เราก็ต้อง พยายามทำให้ได้เนาะค่ะ ลูกค้าเอามาแบบไหน เราก็ต้องใช้ความพยายามอย่างที่สุด <laughs> อันดับแรกเราก็ต้องมาเลาะซิปเดิมออกก่อนนะคะ เพราะว่ามันเสียแล้ว <coughs> ก็ ต้องเปลี่ยนออกเนาะค่ะ เป็นซิปข้างเนาะ ทุกทีเป็นซิปหน้า นี่เป็นซิปข้าง แถมมีปากกระเป๋าที่ เจาะ แบบ ยากนิดนึงค่ะ ด้วย การที่เราจะมาใส่ซิปซ่อนนี่ก็จะเป็นอะไรที่ท้าทายเนาะค่ะ <coughs> เราก็ เลาะอันเดิมออกก่อนนะคะ เพื่อนๆก็จะใช้อาวุธอันเดิม ใช้ดีมากเลยค่ะ สะดวกมือด้วย อันนี้ จะถูกยืมไปใช้บ่อยๆค่ะน้องพยาบาลเนาะเพราะว่าร้านยายเทพอยู่ใกล้ใกล้หอพยาบาล น้องเขาจะเอาไปทำนั่นทำนี่อีกบางทีก็ทำงานส่งอาจารย์เขาก็จะมายืมค่ะยืมสายวัดยืม ไอ้ที่เลาะเนี่ยค่ะ บางทีน้องเขาเอาไปทำเอง บางทีเขาก็มาจ้างเราทำ นวัตกรรมส่งอาจารย์ ต่างๆเนาะ ใช้คุ้มค่ามากเลยค่ะซื้อ20 บาท ใช้ได้ทนนานเนาะค่ะ อาวุธประจำกาย นี่เราก็เลาะเสร็จแล้วเราก็มาดูกันว่ายายเทพจะใส่ด้วยวิธีไหน ต้องหาเทคนิค ให้ได้เนาะ ลูกค้ารายนี้เขาชอบซื้ออะไรมาเองเนาะค่ะเวลาตัดเสื้อก็เหมือนกันจะซื้ออุปกรณ์มาเองทุกอย่าง โดยการที่ไม่อยากให้เราไปเสียเวลาหาเนาะ ยายเทพก็จะใช้วิธีเนาไว้ก่อนนะคะ <coughs> เพราะว่ามันเป็นการใส่แบบผิดปกติเนาะ เราต้องล็อกไว้ก่อนเนาล็อกไว้ก่อน เพื่อความชัวร์ในการเย็บเนาะค่ะ ถ้าหากเราเย็บ ไปเลยก็ได้แต่ว่า มันก็จะเสี่ยงกับการที่ว่าเขาจะเบี้ยวไหมจะตรงกันไหมอะไรเงี้ยค่ะ <coughs> ยายเทพจะใช้วิธีเนาไว้ก่อน แล้วก็เช็คดูให้เรียบร้อยก่อนว่าเขาโอเคกันไหมระหว่างสองข้างเนาะค่ะ ซิปสองข้างจะเท่ากันไหม ยายเทพก็จะใช้วิธีเนาไว้ก่อน เนาไปจน สุด ตรงล็อกซิปเลยนะคะตรงเจาะ ที่เอาไว้ใส่ซิปเนาะค่ะ ของเดิมเขาจะสั้นค่ะ ประมาณ5 นิ้วแต่ซิปเรายาว9 นิ้วเนาะมันก็ จะมี ล้น ลงไปยาวลงไปกว่า ตัวกางเกงเนาะ ตรงที่เจาะ ยายเทพใช้วิธี เนา เพื่อ จะได้ไม่บิดเบี้ยวแล้วก็เย็บไปทีเดียวได้เลยอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลา แต่ถ้าหากเราไม่เนาบางครั้งก็ เยื้องกันบ้างอะไรกันบ้างเนาะ ก็จะเสียเวลามานั่งแก้อีก เสียเวลาตอน เริ่มต้น แต่งานออกมาดีก็ โอเคค่ะ เพราะว่า ถ้าเนาไว้แล้วเราเย็บไปทีเดียวก็ ผ่านเลย ค่ะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เสียเวลาน้อยดีกว่าเสียเวลามาก เราก็เช็คดูหัวซิปว่ามันตรงกันไหมเนาะค่ะ บางทีซ้ายขวาต้องระวังให้ดีๆเนาะ บางทีสูงบ้างต่ำบ้างมันจะไม่พอดีกัน เราก็ เช็คให้ดีก่อนที่จะเย็บเนาะ ด้วยการเนานี่ก็ช่วยได้ค่ะ ว่าพอเราเนาเสร็จแล้วมันมีอะไร ตึงบ้างหย่อนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ระหว่างซ้ายขวาเนาะ พอเราเช็คเรียบร้อยแล้วว่าโอเคเราก็มาเย็บเลยค่ะ ไฟก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เนาะ พอดีไฟเสียค่ะ ไปซื้อแล้วร้านเขาบอกว่า หมด หลอดไฟก็หมด ก็เลย <laughs> ใช้ไฟหลอดเล็ก หลอดเล็กๆ ให้เขาติดมากระจักเนาะค่ะ ก็อาจจะมืดนิดนึง คนถ่ายก็คือน้องเนนะคะ เจ้าตัวน้อย เสาร์อาทิตย์ช่วยงานบ้านค่ะ ก็จะวานให้ถ่ายให้หน่อย วันธรรมดาเข้าไปโรงเรียนนะคะ บางทีจะได้ก็ถ่ายเอง เราก็จะเย็บไปตามแนวที่เราเนาเอาไว้นะคะ ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งถ้าหากว่าไม่มีจักรเนาะ สอยเอาก็ได้ค่ะ ยายเทพก็ชอบสอย แต่ก็ต้องย้ำให้แน่นหนาก่อนนะคะ ตรงตูดซิปนี่เราก็เช็คดูให้ดีๆก่อน ว่าเล็งให้ดีว่าเขาตรงไหมระหว่าง ซ้ายขวาที่เราเดินมาแล้วข้างนึง บางทีมันอาจจะ เยื้องกันเนาะ ในขณะที่เดินข้ามซิปเนาะเราก็ต้อง ใช้ความระมัดระวัง เพราะว่าเข็มอาจจะหักได้เนาะ เพราะว่าเขาหนุนกับ ตีนผีหนุนกับ ฟันซิปเนาะค่ะ ก็ปักเข็มไว้ก่อนแล้วเราค่อยวน เป็นอีกข้างหนึ่ง อาวุธอีกอย่างหนึ่งเทคนิคดีๆก็คือพลาดไม่ได้ก็คือ ผ้าเคมีแข็งนะคะ ที่จะได้ใช้ประจำในการเดินคิ้วเนาะ เดินคิ้วเดินเส้น เขาจะช่วยประคองให้ผ้า ไม่ยืดหยุ่นไม่ บิดเบี้ยวเนาะ เดี๋ยวเราก็ เดินไปตาม ที่เรานำไว้นะคะ ค่ะใช้ผ้าเคมีประคองไปเรื่อยๆค่ะจน เสร็จเลยเนาะ ใช้จนชินถ้า ไม่มีเขา มันก็จะมีโอกาส เบี้ยวอะค่ะ ยืดหยุ่นเนาะเทปก็เลยต้องใช้ประจำ แล้วก็ทีเดียวเสร็จเลยไม่ต้องมีปัญหา ตรง หัวซิปเราก็ปัดเข้าไปนิดนึงเนาะ เพื่อซ่อนค่ะแล้วเวลานั้นเราก็ตลบสาบลงไปก็จะปิดมิดพอดี ก็ดูเช็คดูความเรียบร้อยก่อน ถ้าเรานำไว้ก็จะครั้งเดียวผ่านฉลุยเนาะ เย็บทีเดียวจบเลย ทีนี้เราก็เช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วว่า ออกมาสวยเราก็เลาะด้ายเนาออกนะคะ เลาะด้ายเนาออกก็เช็คความเรียบร้อยค่ะแล้วก็ปัดตรงปลายซิปเข้าไปซ่อนไว้เนาะเขาจะมีสาบหลบในเนาะค่ะ สาบหลบในขอบกางเกงก็จะเย็บ ทับเพื่อ ความเรียบร้อยเนาะค่ะ เก็บ รายละเอียดให้เรียบร้อย ก็จะเป็นเทคนิคดีๆเนาะ ลูกค้าถามว่าทำไม ทำได้ถูกใจอย่างนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ ไม่รู้ถามหรือบอกเนาะบางทีเขาก็บอกว่าเขาไปทำที่อื่นมาแล้วมันไม่โอเคอ่ะ <laughs> ก็ เราก็ทำไปตาม ไอเดียของเราเนาะค่ะอันนี้ก็มีสาบรองซิปด้วยนะคะ แล้วก็ติด แทรกเข้าไป เรา ดูงานค่ะว่ามัน มาแบบไหนเราก็ทำไปแบบนั้นเนาะถ้าเป็นงานแก้งานอะไรบางทีมันก็มีหลากหลายรูปแบบ ค่ะแล้วก็ใช้อาวุธประจำกายเหมือนเดิมค่ะผ้าเคมีแข็ง แล้วก็เดิน ซ้ำลงมาเลยนะคะ ก็จะช่วยเวลา เรารูดซิปมันจะได้ไม่ ติดเนื้อเราเนาะ เพราะว่าเป็นซิปยีนเดิมเขาเป็นซิปยีน ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ <coughs> เสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ ก็จะปิดมิดพอดีเลยซิปซ่อนเนาะจากเดิมเป็นซิปยีน แต่แปลสภาพเป็นซิปซ่อนเนาะค่ะ ถ้าเราหาเองเราก็จะใช้ซิปยีน แต่ลูกค้าเอามาให้ เราก็เลยต้องทำตามนั้นเนาะ เราก็กลับด้านในออกมาดู ซิปมันก็จะยาวไปเนาะค่ะ เราก็ ตัดออก เพราะว่าซิปเดิมเขาแค่5 นิ้ว แต่ ซิปที่เขาเอามาก็9 นิ้วเนาะ ไซส์ปกติของซิปซ่อน สั้นสุดก็คือ9 นิ้วค่ะ เราก็ตัดทิ้งไปเลย ค่ะ พอมีสาบปิดอยู่ก็จะไม่น่าเกลียดเนาะค่ะ ก็เสร็จแล้วขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ